รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพบกับรายการเด็กอวดดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเทปของเราพิเศษนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะนำเด็กอวดดีที่เราเคยไปถ่ายรายการมาแล้วเนี่ยนะคะนำมาให้น้องๆ แล้วก็คุณผู้ชมได้ชมกันอีกรอบนึงค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าคนเก่งของเราที่เรานำมานำเสนอในวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีดีกรีเป็นถึงแชมป์ในเรื่องของโครงการ To be Number One ค่ะโครงการนี้เชื่อว่าหลาย ๆ คนรู้จักกันดีค่ะ แล้วน้องๆแต่ละคนนะคะมีความสามารถโดดเด่น เขาเรียกหลากหลายทีเดียวสำหรับโครงการนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูเทปแรกของเราในวันนี้ค่ะ จะพาไปรู้จักนะคะแชมป์ To be Number One ระดับประเทศ ในเรื่องของการเต้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ คนเก่งของเราก็คือน้องโรมนั่นเองค่ะ น้องโรมนะคะ จะมีดีกรีการเป็นแชมป์ To be Number One แบบไหน แล้วก็จะเต้นเก่งขนาดไหนไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
พี่โรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวกับเด็กๆนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโรมนะครับ นายณพรกชมลสอนพาเมืองครับ อายุ 18 ปี ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้าครับ
แล้วทำไมเราถึงแบบรู้ตัวว่าชอบการเต้นจริงๆมีพื้นมาตั้งแต่เด็กๆไหมคะ
ก็ตอนเด็กๆนะครับ คุณแม่จะชอบดูซีรีส์เกาหลี จะชอบดูศิลปินเคป๊อปอย่างเงี้ยครับ ช่วงนั้นแบบ เพลง Sorry Sorry อะครับ Super Junior อย่างเงี้ยครับผมก็ได้ไปนั่งดูแม่แม่เขาเปิดผมก็แบบชะเง้อชะเง้อมองเงี้ยครับแม่เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบตอนเด็กๆอะโรมชอบไปยืนเต้นๆแบบตัวเล็กๆอยู่หน้าจออย่างเงี้ยครับตอนนี้แม่เขาดูอย่างเงี้ยครับแม่เขาก็ขำเขาเลยมาเล่าให้ฟังตอนนี้ฮะแล้วพอผมอายุได้ 16 ใช่ไหมครับผมก็จะเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีครับ แล้วทีนี้มีกิจกรรมมีรายการ To Be Number One Dancer Side ครับผมก็เลยอยากเต้นผมสนใจ ผมเห็นพวกพี่ๆในวิทยาลัยของผมเต้นแล้วมันรู้สึกว่ามันเท่มากๆ ผมก็เลยแบบอยากลองบ้าง ก็เลยไปขอเข้าร่วมครับ ขอเข้าทีมนั่นคือจุดเริ่มต้นฮะผมก็เลยได้เต้นมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ฝึกซ้อม
To Be Number One แบบ Dancer Side คือประกวดเต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เฉพาะการเต้นครับ เป็นรายการแข่งขันการเต้นในเครือ To Be Number One ครับ
อ๋อแล้วก็คือเริ่มจากการแข่งขัน To Be Number One แบบ Dancer Side ก่อนไปเต้นเลยแล้วทำไมอยู่ดีๆจับพลัดจับผลูถึงมาเป็น
ใช่ครับ
To Be Number One Idol แล้วก็โหเด็กๆคะพี่โรมเนี่ยได้ที่หนึ่งระดับประเทศเลยทำไมถึงเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นได้คะ
ก็ตอนแรกนะครับโรมวันนั้นเป็นวันที่โรมได้ไปแข่ง To Be Dancer Side ที่ KP แกนของจังหวัดจันทบุรีนะฮะแล้วพอแข่งเสร็จลงมาครับมี คุณพี่ๆที่จากสสจ มาเห็นแววเลยลองชวนมาแข่งขัน To Be Number One Idol นะครับผมก็เลย เห็นรุ่นพี่แบบเห็นมาก่อนแล้วครับรุ่นพี่รุ่น 8 รุ่น 9อย่างเงี้ยครับพี่พีคพี่มิ้นพี่มิวอย่างเงี้ยครับรุ่นที่2แบบมันก็เท่นะร้องเพลงแล้วก็เต้นด้วยก็จะคล้ายๆกับศิลปินเกาหลีแต่เป็นที่ไทยอะไรเงี้ยความคิดผมตอนนั้นก็เลยแบบได้ครับเดี๋ยวลองดูครับ
นี
ก็เลยมาจนถึง่ทุกวันนี้ฮะ
น้องโรมเนี่ยมีประสบการณ์จากการที่เป็น To be number one dancer side มาด้วยนะคะ ดังนั้นการเป็น To be number one dancer side เนี่ยทำให้น้องได้พัฒนาตัวเองนะคะ ตามจริงอ่ะน้องโรมเนี่ยนะคะได้รับคัดเลือกหรือว่ามีพี่ๆที่เป็นแมวมองเนาะที่เป็นสาธารณสุขเนี่ยเขาก็ดูว่าเฮ้ยน้องโอเคนะน้องเต้นได้นะคะ มีไปเข้าร่วมกันประกวดในน้องเต้นได้นะคะ แล้วก็หน้าตาเนี่ยใช้ได้เลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีบุคลิกที่ดีก็เลยต่อยอดว่าชวนน้องมาเป็นสมัคร To be number one Idol ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้ที่คุยกับพี่โรมนะคะเด็กๆพี่น้ำรู้มาว่าพี่โรมก็เต้นเพลงลูกทุ่งได้เหมือนกันนี่แต่เป็นเพลงลูกทุ่งแบบว่าเอาท่าสมัยใหม่มาใส่ในเพลงลูกทุ่งใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเป็นยังไงทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าท่าสมัยเก่ากับท่าสมัยใหม่เป็นยังไงนะคะมาละเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้ท่าสมัยไหน1
ใช่ครับ
2 3โอเคพี่ชนะพี่ได้สมัยเก่านะคะแล้วเดี๋ยวต้องเป็นท่าสมัยใหม่
โอเคครับ
มาค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่น้ำแบบสมัยเก่าจะเป็นยังไงนะคะ
ให้พี่น้ำโชว์ก่อนเลยครับ เอ้ย yeah
เฮ้เฮ้เฮ้ โอ้โห มีพวงมาลัยไหมคะเนี่ยพี่น้ำจะซื้อพวงมาลัยมาแบบ
ใส่เลย
เป็นแม่ยกเลยนะคะโห เขาเรียกเหมือนเปรียบเทียบนะคะจากน้ำส้มที่ขวดละ15 บาทไปสู่น้ำส้มที่ขายบนภัตตาคารนะคะขึ้นไป200 กว่าบาท โอ้โหเก่งมากดูแพงมากนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะเด็กๆถ้าอยากจะเต้นเก่งแบบพี่โรมแบบนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างคะให้พี่โรมฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆนิดนึงค่ะ
ก็ถ้าอยากเต้นเก่งนะครับเหมือนกับโรมนะฮะจริงๆโรมก็ยังไม่ได้เต้นเก่งมากหรอกครับยังต้องพัฒนาอีกเยอะเลยนะฮะแต่เท่าที่มีก็พยายามฝึกฝนนะครับผมทุกคนต้องหมั่นฝึกฝนนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะหาทักษะใหม่ๆมาให้กับตัวเองนะครับอย่าคิดว่า ตัวเองเก่งแล้วเพราะถ้าเกิดเราคิดแบบนี้นะเราจะไม่สามารถไปต่อได้เพราะเราคิดว่ามันควรจะพอแค่นี้แหละเราเก่งแล้วนี่อย่างนี้ใช่ไหมเราต้องคิดว่ามันยังมีคู่แข่งเราอีกตั้งหลายคนครับให้เราได้ พิชิตให้เราได้บีดนะฮะให้เราได้ ชนะเขาอะครับเพื่อให้เราเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็เก่งมากขึ้นนะครับผมก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะสู้ๆครับผมทำทุกอย่างให้เต็มที่ครับแล้วมันจะดีที่สุดสำหรับตัวคุณครับผม
น้องคนเก่งอีกคนนะคะที่นิวได้บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการค่ะว่ามีดีกรีในเรื่องของการเป็นแชมป์ To Be Number One เมื่อสักครู่เป็นน้องโรมเนาะที่มีความสามารถในเรื่องของการเต้นต่อไปค่ะจะเป็นน้องคนเก่งอีกหนึ่งคนค่ะเป็นแชมป์ To Be Number One Idol เหมือนกันนะคะในเรื่องของการร้องเพลงค่ะเป็นรุ่นที่8นะคะแล้วก็เป็นแชมป์ระดับประเทศด้วยนั่นก็คือน้องพีคนั่นเองค่ะน้องพีคนะคะนอกจากจะมีความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงแล้วและที่สำคัญเขายังเคยมีโอกาสได้ไป cast ละครมีเทคนิคนะคะในการฝึกฝนการเป็นนักแสดงมาฝากเพื่อนๆกันด้วยไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราเข้ามาด้านในคุณผู้ชมเราต้องมีการล้างด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะฮะ นี่เพื่อความสะอาดนะฮะไปกันดีกว่าครับ โอ้ นี่นะนี่คุณผู้ชมผมเห็นละ เขารอผมอยู่ตรงนี้นี่เอง เรามาเจอแล้วนะครับผมสวัสดีครับน้องพีคครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้เรามีโอกาสครับอย่างที่ผมบอกเจอกับน้องพีคดีกรีถึง To be number one idol นั่นเองนะครับน้องพีคแนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับชื่อพีคนะครับณัฐกรรัตนเพชรครับผมก็ได้ตำแหน่ง To be Number One Idol รุ่นที่ 8 ชนะเลิศระดับประเทศครับ
วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็เล่ากันดีกว่านะฮะพี่
ได้
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างที่มายืนจุดนี้ในวงการบันเทิง
คือเรารู้สึกเราดีใจนะแล้วเราภูมิใจกับตัวเองว่าเราไม่ได้ปล่อยโอกาสที่ผ่านมาของเราโอกาสที่มันสำคัญที่มันพาที่มันเป็นตั๋วเบิกทางให้เราเข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยเราไม่ได้ปล่อยมันผ่านไปแล้วเราพยายามมันทำมันให้เต็มที่
ครับ ทำนะแล้วเราไปเข้าสู่การประกวด To Be Number One ได้ไงครับ
เรียกได้ <laughs> มันเป็นความกระทันหันละกันซึ่งพี่ด้วยความที่เป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนนะเนาะครูเขาก็จะ
ครับ
ตามตัวพี่ตลอดไม่ว่าจะมีงานอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ ดึกคืนนึงครับเขาก็โทรมาหาพี่เขาบอกว่าพรุ่งนี้วันจันทร์
เดี๋ยว พอเขามีการประกวด To Be Number One เราก็ไม่ได้รู้
ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลย
ว่าจะมีการประกวดนี้
ใช่ใช่
แต่อยู่ดีๆอาจารย์โทรมาหา
ใช่ครับ
ว่าพีคไปประกวดไม่ใช่ไปร้องเพลงหน่อย
ใช่ครับเขาแค่เขาบอกว่าร้องเพลงด้วยนะเขาไม่ได้บอกว่าประกวดด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นยังไงเราตอบ
เขาบอก ครับได้ครับ
ก็ไม่รู้แหละว่าจะไปร้องที่ไหนยังไงเอาก็ไป
ใช่ครับผมไม่รู้ว่าเขาจะไปร้องที่ไหนก็เขาบอกให้ไปก็ไป
ครับ
ขึ้นไปบนเวทีพี่ก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า เอาให้ดีที่สุดอะ เอาให้แบบว่าถ้าเราอีก10 ปีเนี่ยเราย้อนกลับมาดูตัวเองตรงเนี้ย เราจะไม่ขำเราจะไม่อายเราจะไม่ว่าโอ๊ยทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยครับ
เราจะไม่พูดคำนี้เลยค่ะ
ใช่
แล้วได้ข่าวว่าไปอยู่ในแคมป์มีการเล่นคอนเสิร์ตโชว์ทำกิจกรรมต่างๆนานา
ใช่ครับ
จนได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายใช่ไหมครับของ
ใช่ครับ
To Be Number One แห่งประเทศไทย
ใช่ ใช่ครับ
ความรู้สึกนั้น
เรางงอีกแล้วคือด้วยความที่เราเข้าไปอ่ะเรารู้ว่าทุกคนเก่งหมดเลยเราก็เลยว่า ทำให้ดีที่สุดเหมือนที่เราบอกกับตัวเองในทุกๆเวทีที่เราผ่านมาเราต้องทำมันให้ดีที่สุด
โครงการ To Be Number One นะครับก็ต้องอยู่ใน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับทรงเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของเยาวชนวัยรุ่นนะครับว่าเป็นอนาคตของชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาต่างๆของเยาวชนและวัยรุ่นเนี่ยมันมีมากมาย นะครับแล้วก็สิ่งที่ท้าทายจริงๆในปัจจุบันก็ยังเป็นกระแสอยู่ก็คือเรื่องของยาเสพติดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการจัดการเรื่องของป้องกันนะฮะไม่ให้เยาวชนหรือวัยรุ่นของเราหรือคนไทยเราเนี่ยนะครับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยมันก็มีกระบวนการวิธีการหลากหลายนะครับท่านก็เลยทรงโปรดให้จัดตั้งเรื่องโครงการ To Be Number One ขึ้น
พ่อครับพ่อครับผมขออนุญาตออกไปบ้านเพื่อนครับพ่อ
จะไปไหน
ไปหาเพื่อนพ่ออยากไปเที่ยว
เพื่อนคนไหน
พ่อเพื่อนผมเยอะแยะ
มีเพื่อนกี่คนเพื่อนกี่คนเนี่ย
เฮ้ยพ่อหลายคน
เพื่อนแต่ละคนเนี่ย
ยังไงพ่อ
ดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
โหดูจากผมเป็นตัวอย่างพ่อผมดีขนาดนี้เพื่อนทุกคนก็ต้องดีหมดดิพ่อ
ดูสภาพตัวแกสิ
เฮ้ยน่าพ่อ
จะเรียนจบตอนไหนก็ไม่รู้อย่าเถียงพ่อ
ครับพ่อครับ โอเคครับคุณผู้ชมผมไปต่อ จากที่พี่ได้คุยกับพีคเนี่ยพี่รู้สึกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของพีคเนี่ยแหละมันทำให้พีคมาอยู่ในจุดนี้และความตั้งใจแบบนี้เชื่อว่าไม่ไกลครับที่พีคจะไปถึงจุดที่พีคตั้งใจเพราะว่าพีคพยายามดิ้นรนพยายามสู้กับสิ่งที่มันท้าทายที่มันกำลังเข้ามาอยู่ตลอดเวลาไม่ได้อยู่ว่าเฮ้ยฉันถึงจุดนี้แล้วฉันพอแล้วไม่ ไปต่อ ไปต่อไปต่อวันนี้พี่อยากให้พีคได้ให้กำลังใจกับน้องๆหรือใครที่ดูอยู่ทางบ้านสักนิดหนึ่งครับที่เขารู้สึกว่าอยากเป็นแบบพีคอยากมีพลังแบบพีคในการไปถึงความฝัน
ครับ ก็คือหนึ่งเลยเราต้อง เริ่มต้นจากตัวเองก่อนครับบางคนคิดว่าเฮ้ยก็ผมร้องเพลงไม่ได้ผมเต้นไม่ได้ผมไม่ได้เก่งเต้นผมไม่ได้เก่งดนตรีผมจะไปทำอย่างนี้ได้ยังไง คุณลองสำรวจตัวเองครับอย่างแรกคือสำรวจตัวเองก่อนว่าเราเก่งในด้านไหนเราสามารถทำอะไรได้นานๆโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกเราว่าให้ไปทำสิ่งนั้น นั่นแหละครับคือสิ่งที่ตัวตนของคุณ คือสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ ครับนั่นแหละแล้วก็เราก็พยายามอย่าปล่อยโอกาสทิ้งไปครับเราไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาอีกทีตอนไหนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโอกาสนั้นเนี่ยมันจะใหญ่มากแค่ไหนแต่สำหรับพีคเนี่ยพีคคิดว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งคุ้มครับจริงๆ
โอ้โหนะคะผ่านไปแล้วค่ะกับ2หนุ่มแชมป์ To Be Number One Idol ระดับประเทศนะคะ คราวนี้มาเป็นของสาวน้อยของเรากันบ้างค่ะ สาวน้อยของเราคนนี้นะคะก็คือน้องพิมพ์นั่นเองค่ะเป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีนะคะน้องพิมพ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนเก่งของจังหวัดจันทบุรีมีดีกรีในเรื่องของการเป็นเด็กและก็เยาวชนดีเด่นนอกจากนี้ค่ะกับโครงการ To Be Number One น้องพิมพ์นะคะยังได้ในเรื่องของการนำเสนอผลงานระดับเงินอีกด้วยแม่ดีกรีไม่ธรรมดาและที่สำคัญน่ารักด้วยไปติดตามชมกันค่ะ
Oh, yeah. Oh, you don't know, baby, when you hug me, you kiss me slowly, it's the sweetest thing. When I don't change, if I live my way, you are not that you are. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's storming. Won't you give me such a me, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. Where you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะนิวมาอยู่กับน้องคนเก่งที่นิวบอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะ ว่าน้องเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาค่ะเป็นเด็กและก็เยาวชนดีเด่นนะคะด้านข้างนิวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องพิมพ์แนะนำตัวกับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมมาดาบุญเนียนค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ ตอนนี้อายุ 18 ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้น ปวช 3 สาขาวิชาการบัญชีค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่พี่บอกกับเพื่อนๆทางบ้านไปละว่าน้องพิมพ์เนี่ยเป็นรางวัลเด็กแล้วก็เยาวชนดีเด่น แล้วก็ในส่วนของโครงการ To Be Number One เนี่ยเป็นผู้นำเสนอผลงานระดับเงิน อยากให้น้องพิมพ์เนี่ยได้เล่าถึง 2 รางวัลที่ตอนนี้เราได้อยู่เนี่ยว่าแต่ละรางวัลมีความสำคัญยังไง แล้วก็แต่ละเส้นทางที่เรากว่าจะได้รางวัลมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของเด็กและเยาวชนดีเด่นนะคะ ก็จะเป็นการส่งผลงานเข้าประกวดค่ะ ซึ่งการส่งผลงานครั้งนี้ก็จะเป็นผลงานที่รวบรวมมาตั้งแต่ระดับชั้นปวช 1 ก็คือ
โอ้ตั้งแต่เริ่มเรียนเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นของผลการเรียนค่ะกิจกรรมที่ทำกับวิทยาลัยแล้วก็ชุมชน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นของผลงานดีเด่นที่เข้าไปทำด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไว้นะคะว่าน้องเนี่ยก็คือเก่งในเรื่องของผลการเรียนด้วยกิจกรรมด้วยมีปัญหาไหมกับการแบ่งเวลาระหว่างเรียนด้วยระหว่างแบบเอ้ยต้องมีเวลาให้กับครอบครัวด้วย แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆก็มีปัญหาแบ่งเวลายังไงบ้างไหมคะ
ถ้าเป็นช่วงของการแบ่งเวลากับการเรียนกับกิจกรรมจะไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการเดินทางไปแข่งอย่างนี้แล้วตรงกับเวลาเรียนก็จะต้อง
กลับมาตามงานก็โชคดีค่ะที่มีเพื่อนๆคอยช่วยอยู่ใช่ค่ะ
แสดงว่าจริงๆเนี่ยในกลุ่มเพื่อนๆเราเนี่ยเวลาที่เราไม่อยู่หรือว่าเราต้องมีกิจกรรมจะต้องออกไปแข่งหรือว่าออกไปนำเสนอผลงานเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆของกลุ่มเราเนี่ยคอยจดงานคอยอะไรเอาไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะคอยตามงานให้เราตลอด
อ๋อ ค่ะอันนี้เป็นเส้นทางของการเป็นรับรางวัลเด็กแล้วก็เยาวชนดีเด่นเห็นบอกว่าอีกหนึ่งโครงการก็คือภายใต้โครงการของ To Be Number One ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้โครงการ To Be Number One ก็ดำเนินงานมาได้ 10 ปีเต็มค่ะกำลังจะเข้าปีที่
ค่ะ
11 แล้วก็อยู่ในระดับการเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2 ค่ะ
ถามน้องพิมพ์ตรงนี้นะคะว่าทำไมจากเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาทำไมเราถึงสนใจในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆจนกลายมาเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลในระดับเงินแบบนี้คะ
จริงๆก็เป็นคนที่ทำกิจกรรมมาตั้งแต่ระดับประถมมัธยมก็คือทำมาเรื่อยๆค่ะ
คือเป็นเด็กกิจกรรมมาโดยตลอด
ใช่ใช่ค่ะก็พอทำแล้วรู้สึกว่า ก็ดีกว่าการ เรียกว่าได้ประสบการณ์หลายอย่างดีกว่าไม่ใช่ว่าดีกว่าการเรียนก็คือเราจะได้ประสบการณ์จากการเดินทางไปในที่ต่างๆจะได้รับประสบการณ์มากมายตรงนี้ค่ะ
เหมือนได้แบบพบเจอผู้คนได้เจอกับปัญหาที่เราจะต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะห่น้ามันก็เหมือนแบบเป็นทักษะที่เราได้มาจากการที่เราได้เป็นเด็กกิจกรรมนี่แหละแล้วอย่างถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆดูอยู่ทางบ้านเนี่ยแบบบางทีเพื่อนๆน้องเรียนอยู่อาจจะแบบว่าฉันก็เรียนฉันก็ยากแล้วนะจะให้ฉันแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมเนี่ยโอ้ยมันจะมีเวลาหรออย่างเงี้ยเรามีมุมมองยังไงบ้าง
ใช ใช่ค่ะ ใช่ จริงๆทุกคนมีเวลาให้กับสิ่งที่ตัวเองรักอยู่แล้วไม่ว่าเราจะยุ่งแค่ไหนถ้าเป็นสิ่งที่เรารักปุ๊บเราจะหาเวลาว่างให้กับมันได้อยู่แล้วค่ะยังไงก็ ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากจะมีกิจกรรมหรือว่าอยากจะทำกิจกรรมตรงนี้ก็ลองหากิจกรรมที่ตัวเองรักแล้วก็สนใจค่ะเพื่อนๆก็จะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับมันค่ะ
นะคะ โอ้คือจริงๆตรงนี้โล่รางวัลเยอะมากนะคะแต่ว่าเห็นบอกมีรางวัลที่เป็นแบบสุดยอดในใจอยู่แล้วให้นำเสนอตรงนี้นิดนึง
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นรางวัลพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ค่ะ เป็นชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา ใช่ค่ะ ซึ่งเราได้รับพระราชทานมา
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกียรติบัตรพระราชทานเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้พร้อมเป็นต้นแบบของชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาระดับเงินปีที่ 1 ค่ะ
อันนี้ก็คือได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอยากให้พูดถึงความภาคภูมิใจตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็คือดีใจมากๆที่ผลงานที่เราพยายามทำมาประสบผลสำเร็จค่ะ แล้วก็ตอนที่ได้รับจากพระหัตถ์ท่านก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมากครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะแล้วก็ในฐานะของเป็นตัวแทนคือจริงๆแล้วน้องพิมพ์ก็คือไม่ได้เป็นตัวแทนเฉพาะของวิทยาลัยนะพูดกันตรงๆก็คือเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดจันทบุรีในการได้รับรางวัลนี้ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดมากๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นความรู้สึกก็คือต้องมีความดีใจแล้วก็ตื้นตันครับเพราะว่า เด็กคนหนึ่งที่เราปลูกฝังที่เราดูแลมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับก็ประสบความสำเร็จในแต่ละขั้นตอนอย่างเช่นพิมพ์นะครับน้องพิมพ์ก็คือพิมพ์เป็นเด็กที่เข้ามาเรียนปวช.1เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกเป็นเด็กที่รักในการที่จะทำงานกิจกรรมต่างๆแต่ว่าไม่มีใครเปิดโอกาสให้ทำจนมีโอกาสได้ขึ้นไปสอนก็เลยเห็นว่าเด็กคนนี้นะมีความตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วก็เป็นเด็กที่มีน้ำใจต่อเพื่อนตลอดเวลาไม่ว่าเพื่อนจะทำได้หรือทำไม่ได้พิมพ์จะเป็นคนที่พยายามเข้าไปถามเพื่อนว่ามีอะไรให้ช่วยไหมอะไรครับเราก็เห็นศักยภาพในตัวนี้ก็เลยเอาพิมพ์มาปลูกฝังต่างๆในการทำครับจนพิมพ์ได้รับรางวัลต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคนเก่งของเราทั้ง 3 คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องโรม น้องพีคแล้วก็น้องพิมพ์ ซึ่งทั้ง 3 คนเก่งของเราในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นคนเก่งของจังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ เชื่อว่านะคะทั้ง 3 คนเนี่ยสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับน้องๆ รวมถึงเป็นตัวอย่างของเด็กและเยาวชนที่มีความสามารถแล้วก็ดำเนินชีวิตไปในวิถีชีวิตที่ดีงามนะคะ ให้กับน้องๆ ได้นำไปปฏิบัติตามอย่างแน่นอนค่ะ ใครอยากเก่งใครอยากมีความสามารถนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็หากิจกรรมที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับชีวิต พี่นิวเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเด็กอวดดีแล้วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ช่วงท้ายรายการไปติดตามน้องโฮมกับน้องตาต้ากับคำศัพท์ภาษาอังกฤษและคำศัพท์ภาษาจีนกันสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการเด็กอวดดีแล้วค่ะ พี่นิวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับพี่โฮมกับ
น้องตาต้าค่ะ
วันนี้พี่โฮมจะมาถามน้องตาต้าว่าคำว่าคุณชื่ออะไรในภาษาอังกฤษพูดอย่างไรนะ
What's your name?
แล้วน้องตาต้ารู้ไหมในภาษาจีนพูดอย่างไร
ไม่รู้
ในภาษาจีนนะครับเราจะพูดว่า你叫什么名字แปลว่าคุณชื่ออะไรนะครับอีกทีนะ你叫什么名字แปลว่าคุณชื่ออะไร แล้วน้องลองพูดตามพี่สิ
你叫什么名字？
ดีมากโอเคทุกคนก็ฝึกฝนกันด้วยนะครับก็วันนี้พี่โฮมกับน้องตาต้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย